เลยนี่สอนลงมอดเกม บัสอินโด แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป อ่า นี่ รถคันนี้ เนี่ย จะมาสอนลงมอดกันเลยอันดับแรก เดี๋ยวจะขับให้ดูก่อน เดี๋ยวจะแจก โอ บี บี ด้วย ไปขึ้นรถ ฟังเสียงแต่ ตามแต่สามชา ฟังเสียงถอยหลัง ประมาณเนี้ย จะมี โอ บี บี มาแจกนะครับทุกคน จะมี โอ บี บี มาแจก แจกฟรีซะด้วยอะ เป็นเพลงอีสานประจำปี ประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะตัดไปตอนสอนลงกันเลย โอเค มาแล้วใช่ไหม อันดับแรกกดไปที่ YouTube รอเลย โอเค พิมพ์ไปเลย นี่ แจกหมด รถมอเตอร์ไซค์เกมบัสท่อหนู โอเค เลื่อนหาเลย แป๊บหนึ่ง รอแป๊บ อยู่ตรงไหนวะ ถ้าไม่เจอก็ให้พิมพ์ไปแบบนี้เนี่ย ร้อยยี่สิบห้า เลื่อนหาเลยนี่ แจกมอเตอร์ไซค์เกมร้อยยี่สิบห้าไทเทแต่งเกม
เอฟร้อยยี่ห้า เป็นไทเทนะครับ
บัส
เดินหน้านะ
กดลิงก์ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย เดี๋ยวจะมาสอนลงมอดในตัวเกม แบบที่ โอเค รอก่อน เดี๋ยวจะตัดตอนเข้าเกมเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคน อ่า นี่แบบแรกให้กดมาตรงนี้ นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังลงไม่เป็น กดมาตรงมอด ปุ๊บ กดเข้าไป ปุ่มสอง กดตรงนี้ I I M P O R T นะครับ กดเข้าไป สอง กดตรงนี้ ตรงนี้เลย กดเข้าไป สาม กดตรงนี้ ไปตรงที่ดาวน์โหลด กดไปปุ๊บ ก็เลื่อนหา ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ นี่เว็บร้อยยี่สิบห้าวงลม ให้เรากดเข้าไปเลย นี่คือจะไม่กดดูนะครับ เพราะว่ามันบอมันลงแล้ว มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย